The Exorcist Believer นะครับก็คือเป็นภาพยนตร์ภาคต่อจาก The Exorcist นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่ง Exorcist เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเอ่อเด็กสาวคนนึงนะครับที่ถูกปีศาจเข้าสิงนะครับจนทำให้แม่ของเขาเนี่ยต้องเชิญบาทหลวงนะครับมาทำพิธีไล่ผีนะครับ ซึ่งพล็อตแบบนี้เนี่ย มันตรงกับในชีวิตจริงของผมมากเลยนะ เพราะว่า ผมเคยมีประสบการณ์ โดนสิงมาก่อน คือเรื่องของเรื่องนะตอนที่ผมเนี่ย กำลังขี่รถกลับบ้านตอนดึกนะครับเพราะผมอะเลิกงานตอนดึก ในระหว่างทางนั้นอะ ทางมันเปลี่ยวมาก เปลี่ยวซะจนแบบว่าผม ขนลุกไปหมดเลย ในระหว่างนั้นเอง จากที่ท้องฟ้ามันโล่งจนเห็นดาว ไปไปมามา ฝนตกเฉยเลยครับ มันทำให้ผมเนี่ยต้องขี่ตากฝนนะครับจนกระทั่งเนี่ย ได้ไปเจอร้านขายของชำอยู่ข้างร้าน ซึ่งอ่ะผมก็ใช้อาศัยนะครับหลบฝนไปก่อน ซึ่งในร้านขายของชำ มันเป็นร้านที่เก่ามาก และไม่มีใครอยู่ด้วย ผมก็เลยแบบรู้สึก เคว้งคว้างมากจนกระทั่งนะครับ อยู่ๆ ไฟก็ดับ แล้วก็เกิดฟ้าผ่า และหลังจากนั้นเนี่ย ผมรู้สึก กระหายร้อนรุ่มในตัวมากๆจนกระทั่งนะครับ มันก็จะมีแบบ จุดหนึ่งที่มันรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ ซึ่งก็อยู่ข้างหลังของร้านขายของชำนะครับ และประกอบกับว่าตอนนั้นผมตัวร้อนทั้งๆที่ฝนมันตกแล้วมันหนาว ผมก็เลยเดินไปข้างหลัง พอยิ่งเข้าไปปุ๊บ มันก็จะยิ่งหนาวยิ่งหนาว จนกระทั่งพอผมเปิดประตูออกมาปุ๊บเท่านั้นนะครับผมโดน น้ำดื่มสิงนั่นเอง What? What the เนี่ยครับเรียบร้อย ผมโดน น้ำดื่มเข้าสิงในร่างกายของตัวเองเรียบร้อยครับและตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ด้วย ก็อ่ะคือผมจะขอเข้าเรื่องแล้วกันนะครับถ้าใครที่ไม่อยากจะฟังมุกปัญญาอ่อนเมื่อกี้ก็สามารถกดข้ามได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็น time skip ให้แล้วกันนะอ่ะ อ่ะก็คือเข้าเรื่องว่าผมเนี่ยไปดู The Exorcist นะครับภาค Believer ซึ่งมันก็ต่อจากภาคแรกโดยตรงถ้าใครที่สงสัยว่าเฮ้ยกูต้องไปดูภาคสองภาคสามหรือภาคต้นกำเนิดภาคหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับที่มัน เอ่อปรากฏนะครับอยู่บน หน้าสื่ออะไรเงี้ย บอกเลยว่าไม่ต้องไปดูก็คือไปดูภาคแรกมาแล้วค่อยไปดูภาค Believer แต่ส่วนตัวเนี่ย คือพอผมดูเนื้อเรื่องเนาะก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกก็ไม่ต้องไปดูภาคแรกก็คือดูภาคที่สองมันก็จะเข้าใจเหมือนกันนะครับแต่อาจจะแบบไม่ได้อินเท่าภาคแรกเนาะอ่ะ ทำไมเนี่ยปีศาจถึงมาชอบสิงเด็ก เพราะเด็กมันก็คือตัวแทนของความไร้เดียงสานะครับ มันเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่มันยังเป็นผ้าขาวที่ยังไม่ได้แบบแปดเปื้อนเหมือนผู้ใหญ่ แล้วเด็กเนี่ย มันมีประสบการณ์หรือมีภูมิคุ้มกันน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่ เพราะผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะเจอเรื่องราวสารพัดทั้งดีทั้งร้ายอะไรปะปนกันไปทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถแบบเติบโตแล้วก็มีจิตที่เข้มแข็งกว่าเด็กเนาะอ่ะซึ่งเด็กยังไม่ได้เจอแบบเรื่องเลวร้ายอะไรแบบนี้มากนะครับ ยกเว้นเด็กที่อาจจะแบบเจอกับครอบครัวที่รุนแรงหรือเจออะไรที่เป็นผลกระทบที่หนักหนาอันนั้นก็อาจจะแบบมีจิตแข็งขึ้นมาบ้าง แต่กับเด็กที่มีแบบจิตอ่อนอ่ะมีครอบครัวที่อบอุ่นไม่รู้จักความแบบ ความยากลำบากเนี่ย แล้วสุดท้ายเป็นไงปีศาจก็เข้าสิงได้ง่าย แล้วพอเข้าสิงปุ๊บปีศาจอ่ะ เป็นปรปักษ์กับพระเจ้าอยู่แล้วเนาะอ่ะปีศาจก็เลยแบบพยายามหาทางแข่งข้อกับพระเจ้าในการใช้เด็กที่เป็นผู้บริสุทธิ์พวกเนี้ย ก็คือพยายามแบบ โอ้ทำเรื่องเสื่อมทรามนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดอย่างที่เห็นในทั้งภาคแรกหรืออาจจะเป็นภาคอื่นๆนะครับที่ทำไมอ่ะเวลาปีศาจเข้าสิงเด็กนะครับยิ่งอยู่นานเด็กจะยิ่งน่าเกลียดขึ้นนะครับ โดยเนื้อหาน่ะ ถามว่ามันดีไหม สำหรับผมนะ โคตรน่าผิดหวัง และมึงสู้ภาคแรกไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะอ่ะผมก็ต้องบอกกันนะว่า บางคนดูภาคแรกที่ฉายในโรงเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมบางคนบอกว่าอันนี้มันน่าเบื่อว่ะเอ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยว่ะ ผมจะบอกอย่างนี้นะว่า The Exorcist ฉายเมื่อโอ้โหห้าสิบปีมาแล้วอะแล้วในยุคนั้นเป็นยุคที่แบบคนไม่ค่อยทำหนังผีส่วนมากก็จะเป็นหนังรักรอมคอมโรแมนติกหนังดราม่า หนังผีน้อยมากๆไม่ไม่มีใครทำคนเลยแบบไม่ได้ชินอะไรกับหนังแนวนี้พอ The Exorcist ภาคแรกได้ฉายออกไปปุ๊บอะมันก็คือของใหม่นะครับที่อ่ะเราได้แบบสัมผัสเป็นครั้งแรกแล้วจินตนาการนะในคนยุคนั้นอ่ะพอไปดู The Exorcist ที่มีแต่ความสยดสยองความน่าสะพรึงกลัว มันคือเป็นสิ่งที่แบบเอาง่ายๆอ่ะช็อกรู้สึกผวาไปเลย มันทำให้แบบตอนนั้นอ่ะ ได้ข่าวว่าตอนที่ดู The Exorcist ครั้งแรกนะคนแม่งช็อกตายคาโรงไปแล้วนะฮะ นั่นแหละมันคือสิ่งที่แบบเฮ้ยมันเป็นหนังที่เจ๋งมากๆในยุคนั้น ผมก็เลย ตอนที่ไปดู The Exorcist ครั้งแรกนะ คือตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ผมอ่ะอายุประมาณเท่าไหร่ สิบห้า สิบหก ก็คือเป็นช่วงที่แบบมีภูมิคุ้มกันเรื่องหนังผีมาก่อนอ่ะพอผมไปดูเรื่องนี้ผมก็ยังรู้สึกขนลุกและรู้สึกแบบทึ่งกับการงานสร้างเป็นอย่างมากเพราะว่าผมใส่จิตวิญญาณของ ตัวผมในยุค เจ็ดสิบ เข้าไปด้วยอ่ะว่าแบบเฮ้ยงานภาพสุดขนาดนี้มันทำให้คนกลัวแบบนี้ได้ยังไงเฮ้ยมันน่าทึ่ง แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นอมตะมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามีภาพจำมาจนถึงทุกวันเนี่ยจนทำให้หนังผีในยุคต่อๆมาก็ต้องมาทำตามเรื่องนี้จนแบบโอ้โหเห็นกันเป็นว่าเล่นเลยมันทำให้แบบเด็กในสมัยใหม่อ่ะที่มันเจอแต่หนังผีหนังแบบตุ้งแช่หรือจัมป์สแกร์หาเหวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เลย พอมันดูหนังในยุคเก่าเนี่ยมันก็เลยรู้สึกไม่น่ากลัวนะครับ และด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้นกับสมัยนี้มันก็ต่างกันด้วยอ่ะเพราะว่าสมัยนี้ เทคโนโลยีมันก็แบบมันสามารถทำฉากแบบฉาก jump scare หรือฉากความน่ากลัวได้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ทำได้น่ากลัวขนาดไหนซึ่ง Believer ก็คือหนึ่งในนั้นที่ผมมองแล้วมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยนะครับมันไม่น่ากลัวไม่ว่านะ การดำเนินเรื่องโคตรเอื่อย โคตรช้า แล้วมัน มันมันรู้สึกมันน่าเบื่อนะน่าเนือบน่าเบื่อจนแบบรู้สึกง่วงง่วงไปหลายรอบมากนะครับ แล้วแบบโอ้โหกว่าจะแบบเข้าถึงแก่นสารของความที่ว่ามันโดนผีสิงนี่ก็โห กูนี่หลับไปสามตื่นเลยฮะไอ้สัสเอ้ยเรื่องแบบการดำเนินเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ความสยองสู้ภาคแรกไม่ได้พูดตรงๆ โดยเฉพาะการเมคอัพที่เด็กโดนผีสิงภาคแรกทำได้น่าสยองกว่าเยอะ แล้วมันดูน่ากลัวกว่า ในขณะที่ ภาคนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนแบบมึงงบหมดอะทั้งๆที่มึง ซี จี พร้อมอะไรก็พร้อมหมดนะ แต่มึงทำได้แบบไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลย พูดตรงๆ ฉากการไล่ผีอ่ะบางทีอะมันมันจะมีแบบบางจุดนะบางจุดที่มันยังพอแบบ พอรุ้นบ้างอะไรประมาณนี้เขาพยายามสร้างบรรยากาศแบบ มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่วะ มันไม่มันผิดกับภาคแรกที่ว่า เฮ้ยฉากเนี่ย มันเป็นการแบบ handmade มันไม่ได้แบบใช้ ซี จี อ่ะ มันก็เลยแบบมันดูสมจริงกว่าไงอ่ะแต่อันนี้มันมันใช้ ซี จี แล้วพยายามแบบ จะทำให้มันบิ้วอารมณ์ก็ทำไม่ได้แต่กับอันนี้คืออะไรวะ คือแบบมันทำท่า แล้วไม่ก็ด่าแทงใจดำคนไปทั่วนะฮะโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ มันก็ขำอ่ะมันแอบขำไม่ได้จริงๆนะครับเออผมก็เลยแบบดูไปก็รู้สึกแบบ เอาที่สบายใจเลยมึงอ่ะใครจะไล่ผีใครจะหาเหวอะไรก็ช่างแม่งมึงแล้วกันอ่ะอ่ะกูไม่ ไม่รู้สึกกูความแบบ น่าสะพรึงกลัวเชี่ย <laughs> หรือกูตายด้านก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละ มันก็มีตัวละครที่แบบมันก็เหมือนจะเก่งแต่ก็กากครับ ช่วงสุดท้ายไอ้สัตว์ช่วงสุดท้ายนี่คือ มันจะมีแบบตัวละครนึงอ่าที่มามาดแบบไอ้เชี่ย มาตอนท้ายนี่มึงเหมือนจะเก่งแน่ๆ ไอ้เหี้ยคือแบบ skill การไล่ผีอ่าการท่องสวดมนต์โอ้โห เด็กที่โดนผีสิงนี่คือถึงกับผวาไปเลยอ่ะแต่สุดท้ายเป็นไง ตายยังโง่ ดูดูนี่คือแบบปวดขมับ แต่มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะที่หนังผีทุกเรื่องมันต้องมีตัวละครแบบเหมือนจะเก่ง แต่ก็ตายได้แบบง่อยๆนะฮะ มันก็จะแบบสร้างสีสันได้ประมาณนึงนะฮะผมอ่ะก็ไม่ค่อยมีอะไรเลวร้ายนะ เท่าเท่ากับ การนำตัวละครจากภาคแรกมาปู้ยี่ปู้ยำอย่างเช่น คนที่รับบทเป็นแม่ของเด็กที่ถูกผีสิงจากภาคแรกนี่แหละครับผมอ่ะซึ่งก็รับบทโดยเอเลนเบอร์สตีนอ่ะดาราที่เป็นขาใหญ่ของวงการ ซึ่งการกลับมาเนี่ยผมมองว่าเหมือนเขาอยากที่จะ service แฟนๆหนัง The Exorcist มากเกินไปหน่อย เหมือนแบบ เอามาให้แบบหายคิดถึงแค่นี้ แต่ พอ พอไปดูจริงๆนะ มึงเอาเขา มาแบบ airtime ได้แบบไม่กี่นาทีไม่ว่า มึงเอาเขามาปู้ยี่ปู้ยำแบบไม่เหลือชิ้นดีอย่างเงี้ยไอ้แซ่ด <laughs> ทำไมมึงทำกับตัวละครในตำนานอย่างภาคแรกไปได้อย่างนี้ไอ้แซ่ ถ้าคราวหน้านะมึงจะเอาตัวละครในตำนานจากภาคก่อนๆมาใช้ขอให้มันใช้คุ้มหน่อยเถอะขอให้มันมีบทบาทมากกว่านี้หน่อยแต่อะถ้า ในมุมกลับกันคือนักแสดงคนนี้อายุมากแล้วนะเก้าสิบแล้วนะโหแต่แสดงในขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากอ่ะเขาเลยพยายามที่จะแบบไม่ยัดเยียดบทให้มันมากแต่มึงอย่าเอาเขาไปปู้ยี่ปู้ยำจนแบบอะไรอะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นข้อดีคือ การแสดงของ เด็กสองคนนี้ที่ถูกผีสิงอะเล่นดี เล่นดีเลยไม่เถียงไม่เถียงเลยนะครับเพราะว่าเออการที่มันแบบโดนผีสิงอะจากเด็กแบบเด็กดีกลายเป็นเด็กระยำอะไม่มันกลายเป็นแบบคนคนในร่างเดียวกันได้เลยอะเออมันเป็นการแสดงที่แบบมันเก่งมากๆทำให้การแสดงของน้องๆสองคนเนี้ยอ่า มันก็ถือว่า ไปไกลแน่นอนนะครับถ้าเธอนะครับได้พัฒนาตัวเองนะครับผมอ่ะ ก็สรุปแล้วกันนะครับผมก็คือ The Exorcist Believer นะครับก็ถือว่าเป็น ภาพยนตร์ภาคต่อนะครับที่เออไม่ต้องไปดูภาคแรกก็ได้ก็คือดูภาคนี้ได้เลยแต่สำหรับผมนะแนะนำไปดูภาคแรกภาคเดียวพอนะครับผมแต่ว่าภาคนี้สำหรับผมนะแนะนำ แนะนำสำหรับคนที่กลัวผีมากๆแต่อยากจะปรับ ใจกล้าที่จะดูหนังผีสักครั้งผมเริ่มต้นที่ Exorcist Believer ภาคนี้เลยนะครับผมซึ่งเพราะว่า Exorcist Believer นะครับระดับความน่ากลัวให้สองเต็มสิบนั่นเอง สำหรับผมนะ Exorcist Believer ผมให้แค่นี้เลยสี่เต็มสิบนี่ก็ถือว่าให้เยอะกันนะพูดถึงอ่ะสี่เต็มสิบอ่ะมันไม่ได้แบบน้อยจนแบบให้หนึ่งเต็มสิบประมาณนี้แต่ก็อย่างว่าครับภาคนี้ก็ทำออกมาได้แบบไม่สุดไม่น่ากลัวแถมดำเนินเรื่องได้เอื่อยมาก หรือว่าภาคแรกมันทำมาตรฐานไว้สูงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆนะครับถ้าดูเรื่องนี้แล้วนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ส่วนบางคนอาจจะแบบกลัวผีมากๆแล้วมาดูเรื่องนี้ อาจจะแบบโดนผีหลอกอะไรอย่างนี้ก็ผมก็เข้าใจได้นะครับแต่สำหรับผมก็อาจจะตายด้านจริงๆอ่ะ ซึ่งถ้าใครนะครับชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย